ใจ สบายดีพี่น้อง
เร็วถูหญ้าเร็ว
สบายดีสุขุสุคนสุมงสุบอนพี่น้องเอ้ย
ไปใส่เดียวนี้
ปาดโต คุยน้อย
เต็มที่เลยมื้อนี้เบิ่ง
ปาดโต แดดเด้อแดดเด้อ
พี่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 มาพี่
ปาดพี่น้องเอ้ย
นั่ง
โอ้ ใจ โอ้บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย ตามภาษาเด็กน้อย
พักแล้วคันเดียวนี้
เอออยู่เนาะ
อยู่เลย
ป้าเขาเจ้าไปใช่นะไปทำงานบ่นะพ่อ คนกรุ๊บพี่น้องเอ้ย
จุ่มเกียร์เขาเจ้าเลยเนาะ
สบายดีป่ะ
เดี๋ยวก็มีกินไปบอกเราแล้วสิบอกเอง
มาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ยจะพากันเฮ็ดหยังดอกสอง
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุง
เออ
เร็วเร็ว ถูย่าถูย่า ถูย่าไม่ต้องแบบมันผิด
อืม
อย่าขึ้นเต้งขึ้นทับ แดงไปซินเด้อ
บ่ขึ้นนะลูกนางดีๆนะ
ไปอาบน้ำจะมานอนไปฮะ
มัดผักกระเดา เตรียมไว้กินกับลาบบ่เนี่ย
จ้า
โดยโดยปาดโต
อ้าวพูดนะห่วย
อืม
เบิด
ไปห้ามแบบ
กินกับลาบกับก้อยเนาะป้าเนาะ
น้องไปอาบน้ำไปลูก
แซ่บเลยเพิ่นว่า
วิตามินอีกได้
อืม วิตามินสูงเพิ่นว่า
มากินกับหยังลาบก็บ่มีป่นก็บ่มี
โอ้ยเกี่ยวประเด็กเอาตี
บ่กินหัวมันแล้วเกี่ยวปลาแดก
ทางนี้แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไผมาแคน
เฮ็ดไผมันแค้นบ่แม่
บื้อนี่ สิจัดงานขึ้นบ้านใหม่พี่น้องแล้วก็เฮ็ดไผมาแคน
โดย
จัดงาน ขึ้นบ้านใหม่ จ้างคน
สบายดี
โดยสบายดีปะ
เนี่ยจอนก็มาเฮ็ดไผมาแคนพี่น้อง
โดยแม่ใหญ่มื้อเช้าเพิ่นก็ห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย
โดยห่อกระตุ้มก็แล้วแล้ว
ห่อข้าวต้มกันแล้วแล้วเพิ่นว่า แล้วก็เลยเฮ็ดไผ่ผูกแขนบัดนี้
พี่น้องเอ้ย มือจบมืองามมืออื่นมือห่างมือนี่
โดย
มือเงินเงินเชนไหลขาบ้านมือเงินลาดไหลขาทง
โดย
จัดงาน
มาแต่แบกกล้องวะ
นี่เด็กกับการ เขตนี่ก็หาอะไร
ไป
เธอกับเบิดเทือนอยู่บน60จังได
อืม
ป้าด้าน
กว่า60เนาะใจเอ๋
บ่แม่สิไปแต่เองผู้เดียวนะ
ไก่นี่
มามามา
ไปก็อยู่กับพ่อมันนะ
มามามาขึ้น
เด้อ เด้อ
อืม
มาลงไปนั่งขังน่ะ
มีแต่สิเล่นแน่เนี่ย
หัวโดน
คันบ่ระดับ 3โมง
กินจนมืองรุดนะ
คันบ่3โมงบ่นอนดอก
อืม บ่ห้าม
มึงแกะหูอูไปทางใหม่อยู่
บ่ได้บ่ขึ้นดอกว่ามันสินอนเอามาหลายคนนั่นนี่
แม่ม่วน
<laughs>
ให้กินหัวมันทำไม
<laughs> เอาไปเกลือให้บ่ได้เนาะ <laughs> น้ำ
เราเอื้อไปเล่นในหกม่วงมือก็ยังเต็มแขน
แขนแดงเบิด เด็กน้อยแห้งมากแล้ว
นี่ได้ของอีเนาะ ว่า
มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิขึ้นห้าน
น่านน่านไปชิมมันบ่มักชิม
ลุง มื้อสันวันดี
น่าน
บุลูกอีกอันนี้
ฝนตกมืองามมือชุ่มมือเย็น
<laughs> โดย
มือบ่ฮ้อนบ่แดดแน่มือกับบ่แกนของคือแค้นกับบ่ชอบ
มาไก่มาไก่
ให้มา
บ่อนเอาฮ้อนก็เป็นสิ่งปานน้ำ
มา
โอ้
ทะเล
รถหายประมาณใด
เขาเอ้ยเอามาบ่ไปส่งเขา
ยังตุ๊กหนึ่งมา
นี่ว่าตุ๊กเขาเจ้าบ่เนี่ยนะจะว่าเขาเจ้าถามหาอยู่เด้ ข่อยเอามาตุ๊กนึงว่าไดเนี่ยนะ
เอามาแล้ว
เอามาเลยเด้
เนี่ยครบเลยใส่เยื่อมันซื้อมาสองซื้อสองตุ๊กแต่มันว่ายังตุ๊กหนึ่ง
เออ มันเอามาตุ๊กนึงบ่
มันว่าจ่ายเงินแล้วยังตุกนึงมันว่า
สาวเอื้อย
เจ้าไปเอาซื่อๆแล้วว่า
มันระบอกพอได้
เอาไปเอาซื่อๆแล้ว
บอกหักบอกเขาแล้ว
ของมัน
บอกแล้ว
ของมันจ่ายเงินเลยได้มันว่า
เขาเจ้าก็จื้ออยู่บ่
โอ้เขาไปจุดเนี่ยของกระแดกก็สี่ตุ๊ก
จื้อแล้ววะ
ได้บ่จ่าย
แต่แล้ว
จ่ายนะ
มาละมามา
จากเสะเอื้อยไปซื้อเท่าใด
พัน
มันไปซื้ออยู่จ้ะ
ตุก10,000บ่
โดย
อ๋อ
ที่10,000ก็ซื้อมา17 บาท
17บ่ล่ะบ่ไปอะไรเนี่ย ตุก17แล้วเนาะตะกี้16
ไปใส่แล้วก็จะเอา16ไปว่า
บ่เฮ็ด
17ไปจะมันใจ
จักว่าแม่นบ่จัก
เออ เอ้ยอย่าเฮ็ดลูก
ไก่น้อย
ได้ก็ไก่
<laughs> ไก่น้อยจอมป่วน บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ย
อย่าไปหา
มันเด้งแม่สิหนึ่ง
ที่พากระตุกกันนะมันกินบ่ได้เห็นเลยสิ
เอามาลูกหล่ะ
ยิมมันก็ไปหาเอาในไม้จัด
<laughs>
จับ
โอ้ อันนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวบัดเพิ่นย่างเป็นนี่ก็ พอแห้งแล้วพอชินบ่ได้อยู่ได้กินแล้วเด้ สินำลูกชาย ยังสร้างคอนเทนต์อยู่ปะ
นางอยู่
จ้า
ต่างประเทศป้าม่านนะบ่
โดย
ไปใช้อีก
<laughs>
เดินเออ
โดยป้า เดี๋ยวละสาวเพิ่นเลือกพักแล้วก่อนสองเคยสิไปจัดไข่ดอกหมูนะ
เอาแล้ว เดี๋ยวก็เอามัดนึง
โอ้งานเฮาตุลุ่มยันบ่แล้วดอกละบ้ามื้อนี้นะ
โอ้ยไปเฮ็ดอนาคตลุง
เนาะ
มื้ออื่นพอเขาอยากเข้าห้องน้ำบ่สิมีน้ำ
แม่นนั่นแหละไปต่อท่อให้มันแล้วก่อนได้นี่นะ เอาไหมเอาไหมเอามาคำหน่อยนะ มาก่อน
มาแล้วมา
สิลงต่อท่อมันแล้วนะ
เจ้าคือไปถ่ายมาแล้วก็ลุง
โดยที่ไปถ่าย ทั้งแม่น้องเทนทั้งใน ครัวก่อนพี่น้องเอ้ย จักประเทศหยังดอกแม่น้องเทนก็ได้อุกลุกอยู่
บ่แห้งบ่
แม่นแล้วเนาะก็เจ้าเข้าอยากเข้าห้องน้ำห้องในมื้ออื่น
สองเท่านี่ไปเห็ดกกม่วงกู
อ้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> สิไล่อันไม่ใหญ่กับปลาดำนี้แหละพี่น้องเอ้ยสิเอาน้องเติ้ลนอน
อันนี้แบบแค้นน่ะ
สิเอาน้องเติ้ลนอน คันคนยั่วๆนี่เราบ่นอนแน่นอนเลยนี่
ป้าแล้วว่าป้าชื่อมาก
เหลือยังเจ็ดอีกน่ะ
โบกมือแม่ไปเลยทั้งนั้นน่ะไปแม่
ไป
เออลองดูเถอะ
ดำนี่ไว้
ไปต้มแต้มมาลูกไป
โอ้ยอันนี้ก็ได้มั้งเนาะ
เฮ้ยตาดำเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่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 ดูคันไปหน่อย มักเดี๋ยวออกอย่าไปจกปากมันนะลูกอย่าไปจกปากมันนะ เอา <laughs> อย่าเฮ็ดกับมันลูกอย่าเฮ็ดกับมัน
มาได้ลูกมันโค
น่ะน่ะน่ะมันดื้อเด้เนี่ย
โอ้ยจะไปซักยาอีกแล้ว
เฮ้ยดำนะ
หมอนี่ก็
อย่าไปไหน
อย่าไปไล่มันเขา
มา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 
จับกันกันมา
ปลาทางครัวประเทศเห็นยังเด้เนาะทางนี้เนาะ
น้ำให้แล้ว
ปลาประเทศหายแล้วน้องเคยเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
เปิดเถอะ
แม่มันนี่นะ
แม่มันนี่
ใส่เปลือกแล้วจ้า
มาช่วยพี่สาวด่วน
จ้า
สบายดีแม่น้องมัดโดย
แล้วป้อนเขาลูกไส้
ปลาลูกชาย ทีเถอะ
ป้อนเขาน้องบีก่อน เอ๊ะ นอนแล้วนี่นะ
ยังกันนอนเธอเดียว
ก็เลยอื้อกับป้านะ
พากันอาบน้ำนะบ้านเนี่ยก็เอานอน
ได้สิอยากนอนคนเป็นถือเนาะ
แม่น อยากเล่นแหละ
พอแล้วตกข้าวสีย่างนะพอแล้วใส่
หน้าป้องท่านไหมนะ
เอาหยิบรองเท้าทั้งเทิงนะเดี๋ยวดูฮะ เอาลงทั้งเทิง
มันหดแล้วบ่
เอาลงก่อน
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใส่ขี้ออกข้างแน่ป่ะปะ
แม่
มันก็เบิดแล้วแนวกินมัน
เอ้า
เขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่น้องมอนเอาให้ใส่ ถ้ามันบ่ตายมันใส่มันคายขี่ก่อนมันบ่ตายเด้
แม่มันห่อนไป
คายนะบาทนี่
มันห่อนมันห่อน
ขี่มันก็สิอมมันก็สิบ่แซ่บนะ ลูกกระลุกเลยนี่
ลุกอยู่พี่น้องเอ้ยหมูก็ยังเต็ม หมูก็ยังเต็มซ้ำอยู่
อันนี้แค่รอบบ่ายนี่รอบแรกมานักนี่เข้ามาจากตลาดนี่
นี่เพิ่นจะไปตลาดอีกว่าเนี่ย
อ้าว
ปลาเทโทพี่น้องเอ้ย
ซื้อปลาซื้อ
เพิ่นยังสิไปซื้อปลาซื้อหยังอยู่
ไก่ในทะเลเหตุอีก
ไก่ก็ยังบ่ได้คั่ว
ในทะเลมา
ไก่นะ เทโท หมดมื้อเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไก่หกโต
ไก่หกโตพูสองเคยนี่อุกกะลุกแน่นอนหัวหมุนแน่ๆ
อย่าลืมบอกลุงจะได้ซื้อเสื้อใหม่ค่ะ
เสื้อใหม่วะ
เอียงมา
ผมมีแล้วมอนมีแล้วสาดมีแล้วเหลือแต่เสื้อ
เหลือแต่เสื้อ
เอาลงมาไหมนั่น
ต้มใส่เด้
ต้มใส่ปรุงรสป้าบัดนี้นะมันฮดเลยแหละ
คือมื้อนี้แม่
มันมีแบบน้อยน้อยแม่ใหญ่เนาะ
แต่ตัวก็นี้ลูกมันบ่
กินแน่ บ่ง่ายกุ้มๆภาษีมา
ต้มนางมันต่อที่เฮยวันต้มนางมัน
เชื่อมนางมันบ่ซอยสลับบ่ เอาใส่ออกเอานางลง
เอามีศพไปที่เสื้อนะ ไปแม่ ศพ
เอาอีหยังแน่ก่อน
เอาแต่เสื้อสามเครือ
เสื้ออีหยังนี่นะ
เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องพวกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ลงไปต่อท่อไว้หลายก่อนพี่น้องเลยเนาะ
มีน่วมมันเด้
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ